สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Galaxy วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับตำนานผีพื้นบ้านไทย ที่น่าสะพรึงกลัว นั่นก็คือ นางตานี วิญญาณสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี เรื่องราวนี้มีทั้งความงดงาม และความสยองขวัญที่ซ่อนอยู่ มาติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
คำเตือน การเล่าเรื่องไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้ผู้รับชมหวาดกลัว ไม่มีภาพและเสียงประกอบที่อาจทำให้ตกใจ หรือสะเทือนใจ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้ผู้ชมมีนิสัยที่ก้าวร้าว หรือการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้รับชมเป็นผู้เยาว์วัยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่กลางป่าลึก มีเรื่องเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเกี่ยวกับนางตานี วิญญาณหญิงสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี ผู้คนในหมู่บ้านต่างเชื่อกันว่า นางตานีมีความสวยงามดั่งเทพธิดา แต่เต็มไปด้วยความน่ากลัวและอันตราย หากมีผู้ใดล่วงล้ำหรือทำร้ายเธอย้อนไปในสมัยหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นที่พักของพ่อค้าแม่ค้า ที่เดินทางผ่านเส้นทางป่าเขา วันหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อว่าเข็ม ผู้มีอาชีพเก็บสมุนไพรในป่า ได้บังเอิญพบกับต้นกล้วยตานี ที่ยืนเด่นกลางป่า ความสวยงามของต้นกล้วยนั้นทำให้เข็มอดใจไม่ไหวจึงได้ตัดต้นกล้วยนั้น เพื่อหวังจะนำใบกล้วยไปใช้ประโยชน์ ในคืนนั้น เข็มกลับบ้านพร้อมกับใบกล้วยตานี เมื่อเข็มกำลังเข้านอน อยู่ๆก็มีเสียงกระซิบลึกลับ เริ่มดังขึ้นรอบๆบ้านของเข็ม ใครทำร้ายข้า ใครตัดต้นกล้วยของข้า เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนเข็มไม่อาจข่มตาหลับได้เขาเริ่มหวาดกลัว และรู้สึกว่าในความมืดมิดนั้น เหมือนมีดวงตากำลังจ้องมองมาที่เขา ในวันรุ่งเช้า เข็มตัดสินใจกลับไปยังที่ที่ตนตัดต้นกล้วย และพยายามขอขมาต่อวิญญาณของนางตานี แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เพราะต้นกล้วยนางตานีที่เขาตัดไปเมื่อคืนนั้น มันกลับมายืนต้นเหมือนอย่างเดิม เข็มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ จึงไปหาหมอผีในหมู่บ้านเพื่อหาทางแก้ไข หมอผีได้บอกกับเข็มว่า วิญญาณนางตานีโกรธเกรี้ยว ต่อการที่เธอถูกทำร้าย เจ้าต้องทำพิธีขอขมา ด้วยการจัดพานดอกไม้ และของเซ่นไหว้ พร้อมกับกล่าวคำขอขมาด้วยใจจริง เข็มทำตามคำแนะนำของหมอผีอย่างเคร่งครัด ในคืนต่อมา เขาได้จัดพานดอกไม้ และของเซ่นไหว้ที่ใต้ต้นกล้วยตานี พร้อมกับกล่าวคำขอขมาด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าขอโทษที่ทำร้ายเจ้า ข้าขอสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีก โปรดยกโทษให้ข้าด้วย หลังจากที่เข็มกล่าวคำขอขมาเสร็จ เสียงลมพัดแรงจนต้นกล้วยไหวไปมา และเงาของนางตานีก็ปรากฏขึ้น ทันใดนั้น เสียงกระซิบที่เคยก้องกังวาน ก็ค่อยๆเงียบลง เข็มรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาอีกครั้ง เขาเข้าใจว่าคำขอขมาของเขาได้รับการยอมรับแล้ว จากวันนั้นเป็นต้นมา เข็มและชาวบ้านต่างให้ความเคารพต่อต้นกล้วยตานี และไม่เคยมีใครกล้าล่วงล้ำหรือทำร้ายต้นกล้วยตานีอีกเลย วิญญาณของนางตานีจึงยังคงสงบสุขและคุ้มครองหมู่บ้านอย่างเงียบๆ เรื่องราวของนางตานีที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วย จึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานต่อกันมาในหมู่บ้านนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนรู้จักเคารพธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจจะมีอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา หากเราปฏิบัติต่อธรรมชาติด้วยความเคารพและไม่ล่วงเกิน วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ก็จะคุ้มครองและให้พรแก่เราเสมอ จบไปแล้วกับเรื่องราวของนางตานี หวังว่าทุกท่านจะได้รับความบันเทิงและความรู้จากตำนานนี้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องวิญญาณหรือไม่ เรื่องเล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่น่าสนใจ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวผีและตำนานน่าสนใจอื่นๆ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ